ตอนนี้ทุกคนคิดว่าผมหล่อไหมครับ อันนี้ก็เป็นแบบ character ใหม่ของพิสนะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยผม
กระแสแจกไอเทมกับเอ็ดนะครับ เป็นดาบแบบโคตร limited แล้วก็มี ice wall โคตรสวย แต่แบบผมเห็นบางช่องคือแบบออกไปซื้อเองอะครับ โทษทีนะครับไม่ไม่มีปัญญาจ้างคนแบบว่าซื้อให้เลยครับ คือพี่อยู่บ้านอะคือมีแค่โทรศัพท์อะยกหูกิ้งเดียวอะครับ ก็น่าจะเหมามาทั้งร้านแล้วอะเดี๋ยวผมจะสั่ง Delivery มาถึงบ้านเลยนะครับฮัลโหลน้อง เอออยากได้เอตอะเอาแบบที่มันมีโค้ด Free Fire แจกด้วยนะ พอดีแบบจะเหมาทั้งร้านเลยอะครับ มีเท่าไหร่ เอาเอางี้ผมไม่สนดีกว่าว่าคุณจะมีเท่าไหร่ ผมแบบเอาหมดร้านเลยแล้วกันนะครับ กี่นาทีครับ ครึ่งชั่วโมง ผมให้เวลาคุณแค่ สอง นาทีได้ไหม คือผมแบบอยากได้มากเลย ผมจะมาทำคลิปรีวิวให้เหล่าบรรดา เอฟ ซี ดูอะครับ โอเค ตามนี้นะครับ แล้วตอนนี้
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Garena Free Fire และตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังจะลงแข่งนะครับ คือเป็นทัวร์นาเมนต์แรกของผมเลยนะครับ เป็นทัวร์นาเมนต์ที่มันเนี่ยสามารถจัดขึ้นให้คนในเซิร์ฟเนี่ยแข่งขันกันนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในนั้น ผมจะเป็นนักแข่งวันหนึ่งอืม มันมีโหมดใหม่เข้ามานะครับ และผมเนี่ยกำลังจะลงไปแข่ง มันชนะแล้วก็จะได้ถ้วยด้วยนะ